ร้านยาและก็เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับ พุกบะหมี่เกี๊ยวครับสนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้ครับ095 552 2724นะครับคุณแจ็คกี้ครับ King Pro Boxing นะครับอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดจำหน่ายที่เว็บไซต์ของ King Pro ครับ kingproboxing.com ครับ
เอาละครับมาถึงยกที่3 2ยกก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นการช่วงชิงจังหวะกันครับนี่ครับขวาไม่เข้าครับ เพชรศิลาก็ซ้ายบังไว้นะครับ ซาโฮยซ้ายวืดโดนขวาไป2ดอก เอาละครับ อยู่ที่การกินเหลี่ยมกินทรงนะครับ พลาดนิดเดียวก็ถึงกับแพ้ได้เลยนะครับ นี่ครับอ้าวไม่เข้าไม่เข้า เพชรศิลากระบาลนี้มานิ่งเหลือเกินครับ ทีมงานจาก แอปอะไรบางริบ แอปไมเคิล หักมาหักมา อ๋อลูกนี้ เอานวมยัดไปที่จมูกนะครับ ขวา เอาแล้วครับพอขยับเปิดเกมเดินนี่ไม่รู้จะหลงหรือเปล่าครับคุณแจ๊คครับ
ถึงอาวุธแล้วนะครับ ถึงอาวุธถึงใจครับถึงอารมณ์แล้วนะครับไม่ต้องบิวแล้วครับตอนนี้กรรมการไม่ต้องเตือนครับอินเนอร์มาแล้วครับขยับเข้าไป แข้งซ้ายครับถึงตัว วงในตั้งกำแพงหน้าไว้ครับทางด้านของฉัตรพลอย บนเวทีครับผู้ชี้ขาด กรรมการ วีรพงษ์แก้วจันทร์ครับแยกออกมาแข้งขวาครับเอาแล้วครับใกล้นิดชิดหน่อยนะครับ
น่าจะแตกครับคุณประสิทธิ์ โอ้โหตอนนี้ฉัตรพลอยมีตำหนิซะแล้วครับโดนศอกเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บริเวณโอ้นี่ครับ คิ้วเปลือกตาขวานะครับ เลือดไหลแล้วครับตอนนี้จังหวะที่งัดเมื่อสักครู่นี้นะครับโดนแข้งกันจริงแต่ว่างัดด้วยศอกนะครับ ชั่วเสี้ยววินาทีนี่ได้เลือดเลยครับ
เดี๋ยวตามต่อนะครับ แผลแตกครับเพราะว่าใกล้หัวใจครับแข้งขวาแต่ว่าเลือดไหลเป็นทางครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีผลกับเกมมากน้อยขนาดไหนนะครับไหลผ่านตาด้วยครับ แตกที่ศีรษะแต่ว่าเลือดนี่ไหลผ่านตาครับเส้นทางของการไหลของเลือดครับ
ครับ เอาแล้วครับ กดดันไม่น้อยเหมือนกันครับแตกแล้วครับขวาติดการ์ด ไล่แขนมาตี เพชรศิลา ชิงสอดใน ตีด้วยซ้าย ไล่แขนมาแทงด้วยขวาตีซ้ายตีลำบากหน่อยครับ ฉัตรพลอยนี่ประเภทเหลี่ยมจัดครับ เจ้าของฉายาว่าถอยให้รู้จักครับ
ส่วนท้ายๆปลายยกนะครับต้องบอกว่าสุดๆไปนะครับมาถึงตรงนี้ ครึ่งทางยกที่3แข้งขวาเนี่ยครับ ในขณะที่ทางด้านของเพชรศิลาค่อยๆขยับเข้าไปครับ ศอกซ้ายมาอีกแล้วครับ วงในตั้งกำแพงหน้าไว้ครับขวางไว้ครับทางด้านของฉัตรพลอยหาเหลี่ยมตีได้ไม่ได้ครับทางด้านของเพชรศิลาตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา โอ้โหในสนามบรรยากาศร้อนระโอ้โหถึงอาวุธถึงใจแล้วนะครับ ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ ฉัตรพลอยเกี่ยวได้หน้าเนี่ยครับต้องปล่อยทิ้งเลยครับอ้าว เพชรศิลาเกี่ยวได้ครับโอ้โหต้องบอกว่าระทึกจริงๆครับช็อตต่อช็อตเลยครับ
แม่แก้กันดีเหลือเกินนะครับอีกคนวางอีกคนโหนตัวลอยขึ้นกลางอากาศ นี่นะครับ เอาแล้วครับ มันเต็มไปด้วยความเร้าใจนะครับซ้ายขวาเอาเตะขวาต่อยขวาต่อยขวาเดินหนึ่งทีข้างซ้ายโดนมาได้มา เพชรศิลานี่ก็นิ่งดีเหลือเกินครับนักชกคนนี้ เกินตัวครับนักชกวัยแค่19 ปีครับ ปะทะกับรุ่นพี่ครับฉัตรพลอยถอยให้รู้จักแต่ว่าตอนนี้ขยับเดินเลยนะครับไม่ใช่ถอยครับ
เดี๋ยวดูนะครับใครดีใครเด่นครับเห็นกันยกนี้แหละครับ ใครอยากเท่ใครอยากมีเสน่ห์ใครอยากหล่อครับต้องออกนะครับอาวุธยกนี้ต้องออกเลยครับ ขยับเข้าไปครับฉัตรพลอยแข้งขวามา เอาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเกมรับของเพชรศิลาบ้างครับ แข้งขวาใส่เข้าไป เพชรศิลานี่ ขึ้นชื่อเลยครับว่าเป็นนักมวยที่ต่อยเกมรับได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยครับของเมืองไทยครับ
พัฒนาการของเขานะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ จาก no name ตอนนี้กลายเป็น big name ครับ ขวาเอาละครับเพชรศิลาฟันศอกซ้ายตีเข่าขวาฉัตรพลอยมาฉัตรพลอยพยายามจะลงล่างครับตีไม่ได้ครับ กรรมการดึงออกมาครับอีก1 นาทีครึ่ง บีบให้ฉัตรพลอยเป็นฝ่ายเดินนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเดินให้รู้จักบ้างแล้วครับ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวดูว่าทางด้านของฉัตรพลอยครับจะไล่จนกระดานหรือเปล่านะครับอย่างที่เรียนไปครับเพชรศิลาแข้งซ้ายหวดคืนมา อย่างที่เรียนไปครับเพชรศิลาต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ต่อยเกมรับ ได้ดีมากๆคนหนึ่งครับ ของประเทศไทยนะครับของเมืองไทยในยุคนี้พศนี้เวลานี้นะครับแข้งซ้ายหลุดเจอขวาเกี่ยวได้เอาละครับ ตัดล่างเล่นงานทางด้านของฉัตรพลอยกองกับพื้นเวทีครับ
แก้คืนกันทันควันเลยนะครับ โดนขวาและกวาดล่างอ้าวถีบขวาครับทำลายจังหวะไปก่อนนะครับ เพื่อออกมารอจังหวะที่จะสาดแข้งขวาเพชรศิลาซ้ายติดการครับ บิดออกข้างนิดนึงฉัตรพลอยพยายามจะตัดเวทีให้แคบลงเอาละครับอ้าวขวาดล่าง ขวา เอาละครับ แข้งซ้ายคืนมาครับเพชรศิลา ท่าทางนี่ไม่ยี่ระเหมือนกันกับเพชรศิลา แม่ต่อยด้วยความมั่นใจครับฉัตรพลอยกวาดกวาดไม่ได้ครับติดการอีก
นั่นแหละครับเชิงชกสูงประสบการณ์สูงนะครับ
เอา
โต้ด้วยแข้งซ้ายครับนิ่งมากครับทางด้านของเพชรศิลาไม่ตกใจนะครับแข้งขวาโอ้ยศอกขวาโอ้โห
แตกไหมแตกโอ้ยโอ้โหขมับบวมปูดทันทีเลยครับคุณประสิทธิ์ที่บริเวณขมับซ้ายครับ แม่ โอ้โห
สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวอบจ.จังหวัดระยองครับ แล้วก็ทายาทลูกงูเห่านะครับในวันที่8นะครับวันศุกร์ที่8ครับ วันศุกร์ที่8สนามมวยเกียรติเจริญชัยไปต่อครับยกสุดท้ายพี่พิเชษ
โอ้โหนี่ครับ ถือว่าเริ่มต้นยกสุดท้ายได้ดีครับออกไป 2-3 แข้งครับสวยๆครับ เอาละแข้งขวาไปหนึ่งทีเอาละครับเพชรศิลารับเยอะไม่ได้นะครับต้องออกซ้ายบ้างครับ ข้างล่างบอกเดิน เอาละครับ เดินครับเดินครับออกแข้งขวาได้มา แม่ตอนนี้เสียงเชียร์กลับมากระหึ่มอีกครั้งหนึ่งครับ พัดพลอยพัดพลอยกระโดดเข้าลอยเอ้าโอ้โห แม่ไปเสียจังหวะสุดท้ายครับโดนหมัดซ้ายจิ้มหัวลอดเชือกไปเลยครับ
นั่นแหละครับบรรยากาศวุ่นวายอีกแล้วนะครับภายในสนามครับแข้งขวาใส่เข้าไปฉัตรพลอยครับ ค่อยๆซึมแล้วครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอีลุงตุงนังไปหมดแล้วนะครับอีลุงตุงนังไปหมดแล้วครับเอาขยับเข้าไปได้ไม่ได้แข้งขวาติดบัง
แม่ดูครับ โอ้ต้องถือว่ายกสุดท้ายนี่ฉัตรพลอยออกไปเร่งได้ดีเลยนะครับ แต่ก็ไม่เสียจังหวะครับโดนซ้ายจิ้มครับ หัวไปลอดเชือกครับ แม่เพชรศิลา ออกไม่เยอะนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาคุมแล้วแข้งขวาวืด ฉัตรพลอยครับพยายามจะดึงจังหวะบ้างคุมเกมบ้างครับ รู้ว่าเดินแล้วอาจจะหลงครับ แตกครับส่วนอีกคนหนึ่งหัวโนครับบริเวณหน้าผาก ขมับซ้ายฟัน เอาแล้วครับเพชรศิลาล็อกไว้แม่ โหนทรงนี้นี่แม่แล้วก็ว่าทรงได้เปรียบเลยครับ
นั่นแหละครับ เลือดนี่ไหลเป็นทางแล้วครับทางด้านของฉัตรพลอยครับ กับเวลาที่เหลืออยู่ครับ1 นาทีเอาแล้วครับอ้าวเกี่ยวได้ตัดล่างล้มลงไป เสียวไส้อีกแล้วนะครับ1 นาทีครับ กับไพ่ไม้ตายครับไพ่เด็ด2ใบสุดท้ายแล้วครับหมัดกับศอกครับ จะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเสิร์ฟได้หรือไม่ครับขยับเข้าไปเพชรศิลาแข้งซ้ายครับ นิ่งได้ใจเลยครับทางด้านของเพชรศิลาครับ โบกเดินแล้วนะครับโบกเดินแล้วครับทางด้านของฉัตรพลอยครับ ดูว่าจะพลิกเกมเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างได้ไหมครับเปลี่ยนเสิร์ฟได้ไหมวงในล็อกเอาไว้ครับเพชรศิลา มา น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายครับ นี่คือคู่คุณภาพอีกหนึ่งคู่เลยครับวงการมวยเมืองไทยในยุคนี้เวลานี้เลยครับ คู่ดีๆครับขอบคุณเพชรยินดีด้วยนะครับ ที่ส่งเพชรศิลามาร่วมสร้างสีสันในมหกรรมมวยไทยชิงแชมป์ประเทศไทยในวันนี้ครับ นับเวลาถอยหลังครับพี่พิเชษ
นี่ครับ นับถอยหลังครับใครจะคว้าแชมป์ไปครองครับ122 ปอนด์ประเทศไทยครับ แต่ว่าชกกันที่120นะครับนี่คือคู่มวยที่ว่ากันว่าเป็นการช่วงชิงจังหวะฝีไม้ลายมือกันนะครับ กลุ่มพลังใหม่ต้อนรับการมาเยือนของเพชรยินดีนะครับ ภาพดีๆที่เกิดขึ้นเอาแล้วครับ เพชรศิลาก้มลงไปกราบนักชกรุ่นพี่นะครับ
ว.อุรชาครับ49คะแนน ก็เป็นนั้นว่าทางด้านของเพชรศิลา ว.อุรชานะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับได้เป็นแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ122ปอนด์ประเทศไทยคนใหม่นะครับ ได้เป็นแชมป์ รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทประเทศไทยคนใหม่นะครับ นี่เป็นเข็มขัดแชมเปี้ยนเส้นที่5ในชีวิตการชกมวยนะครับของทางด้านของเพชรศิลาครับ